วันนี้จะพาไปเที่ยวกันนะครับ ใครติดตามช่องผมอยู่ก็ ผม Atcha พาเที่ยวนะฮะจะพาไปเที่ยวนะครับ แถวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งใน เป็นสวนนะครับ พาท่องเที่ยวนะครับผม ผมจะพามาเที่ยวแค่นี้ก่อนนะครับดูว่าจะมีคน กดไลค์หรือกดคอมเมนต์ให้หรือเปล่านะครับผม อันนี้จะเป็นบ้านคนนะครับ ผม ตรงไปเรื่อยๆนะครับถ้าอยากรู้ว่าไปไหนเราต้องไปดูกันนะฮะ แถวนี้จะเป็นวิวที่สวยมาก ผมก็ไม่รู้นะเพิ่งเคยมาครั้งแรกบ้านอยู่ตลาดน้ำนะครับไม่เคยเข้ามาเลย อยู่ข้างนอกชั้นหน้าเซเว่นนะ สวยไหมล่ะครับมัน บรรยากาศที่นี่เย็นมากนะครับ จากที่ผมมาเที่ยวนะฮะ เย็นจริงนะครับจากปั่นจักรยานมานะครับ เป็นบรรยากาศที่เย็นเยือกเย็น นะครับ มองไปรอบๆก็มีแต่ทิวทัศน์นะครับ ถามว่าไปไหนนะครับมันไปสุดนะครับ ตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วนะครับถ้าวันหลังเดี๋ยวจะพามาต่อนะฮะ อาจจะต้องตีกลับ คือมันไปได้สุดนะครับ ซึ่งมันเย็นมากแล้วนะฮะอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับที่จะพามาเที่ยว ก็ นะครับผม จะลองไปดูก็ได้นะฮะ เพื่อ ท่านผู้ชมนะครับ แต่บรรยากาศที่นี่เย็นมากแถวสวนนะครับ มีคอคโคไดนะ มองไปเป็นป่านะ ยิ่งเข้าไปยิ่งเย็นนะครับป่าดงดิบ นะครับ ถ้าอยากรู้นะครับก็ ถ้าอยากให้ผมพาไป ก็กดเมนต์ตอนนี้ผมขอตีรถกลับก่อนนะครับ แต่น่าจะออกไปเป็นหลังสวนนะครับ ก็เดี๋ยวผมตีรถกลับแล้วนะ อันนี้ผมไปทั้งกลับนะครับ อาจจะต้องไปรับชมคลิปของ YouTube ของผมนะครับ นี่ผมพามาเท่านี้ก่อนนะฮะ ไม่มากเลยถือไปกล้อง ธรรมชาติใครรักธรรมชาติก็เข้ามาได้ แต่ถามว่าเย็นไหมเย็นนะฮะเย็นมาก ในมันเย็นไปด้วยต้นไม้นะครับผม ก็พาเที่ยวอะฮะ ยังมีริมน้ำที่ผมไม่ได้พาไปริมน้ำใช่ไหม ก็เป็นเรือเมื่อยมือ ตอนนี้เมื่อยมือมาก นะครับ นี่ผมเริ่มกลับแล้วนะฮะเพราะว่ามันเย็น นะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวจุดตรงนู้นนะครับ ผมจะพาขึ้นไปนะครับ ก็เป็นไว้คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ